เทพลีลาที่ทำบอร์ดเกม
เทพลีลาเขาทำบอร์ดเกม
คำต้องห้ามมา ซึ่งพวกเรา
แต่ว่าจะมีแค่ห้าร้อยชุดเท่านั้น
ทันดูไหมเนี่ยทันดูไหม
หลายรอบแล้วนะหลายรอบ
ต่อไหมต่อไหม
ต่อ
ต่ออะไร
ต่อจากปอตี
อุ้ยนี่ไงมันกำลังจะพองมันกำลังจะพอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
KEETAPATORY
ตอรี่
เย้
วันนี้วันอะไรคะทุกคนให้ดูจากหัว
วันนี้วัน
ให้ดูจากหัว
ดูดูจากหัวดูจากหัว ก็คือตอบได้แล้วว่าวันนี้
วัน Christmas นั่นเองนะคะ
ใช่ใช่
วันนี้เรามาจัดปาร์ตี้ Christmas ที่บ้านเพื่อนก็คือบ้านใบนั่นเอง
ใช่ขึ้น
ตอนนี้อยู่นครปฐมตอนนี้อยู่นครปฐม
ขึ้นให้เพื่อนด้วยขึ้นให้เพื่อนด้วยนะ
คือเพื่อนเพื่อนโสดโสดโปรจิต
โอเค เอ้ยเออตอนนี้เราอยู่บ้านเพื่อนกันก็คือ
ใช่ ก็คือวันนี้นะคะ ก็จะมีเพื่อนเยอะมากประมาณแบบสิบเอ็ดคนบวกบวกๆแล้วก็จัดเต็มแน่นอนไม่ว่าจะทั้งเกม
ใช่
ของกินอาหารต่างๆ แล้วก็จับฉลาก
ไม่เราต้องบอกเลยว่าเกมที่เราได้มา คือถ้าเพื่อนๆเห็นก่อนอันเนี้ยมันจะมีเทพลีลาที่ทำบอร์ดเกม
เทพลีลาเขาทำบอร์ดเกม
คำต้องห้ามมา ซึ่งพวกเรา
แต่ว่าจะมีแค่ห้าร้อยชุดเท่านั้นแล้วเขาเพิ่งเปิดขายแล้วแบบต้องแย่งกัน
ซึ่งพวกเรา
CF
แล้วเดี๋ยวจะไปดูกันว่าเราจะเล่นกันเป็นยังไง
ใช่
แล้วมีอะไรอีกเซอร์ไพรส์อีกเราเรา
จับฉลาก
จับฉลากครับตีมอะไรครับ
ธีมสีแดง
อ่า
ธีมสีแดง พูดเลยว่าของขวัญจากพวกเรานั้น ใช้ประโยชน์ได้แน่นอนอะ
คือเอางี้เราเราเราต้องพูดว่าเรารู้สึกว่าเราอะเอาของดีมาแต่เราดูจากอ่า
แน่นอน
reaction เพื่อนละ
ต้องรอดูว่าเราจะได้อะไร
ต้องรอดู
ใช่
เซอร์ไพรส์สุดท้าย
เซอร์ไพรส์สุดท้าย อะไรวะ
ไอติมไง
อ๋อ ใช่ อันนี้คือแบบไม่ได้บอกเพื่อนมาก่อน คือเลือกรสไอติมจาก Thames BKK นะคะมา
ขึ้นครับ
ขึ้นตึ้ง ก็แล้วเดี๋ยวงานวันนี้จะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ เก็บบรรยากาศให้ดูความสนุกกันนะ
ไปดู
เอาใส่เร็ว มันใส่ได้เลยปะอุ้ยน่ารักอ่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังตกแต่งต้น
เฮ้ยแต่น้องน่ารักนะ
น้องไหน น้องนี้เหรอ
อุ้ยคิมิโนโตะ นี่มา ถึงขั้นตอนที่จะ
ไม่เห็นช่วยอะไรเลย
อุ้ย ตกใจไอ้เพื่อน
นี่มันใช้ความสามารถเยอะอยู่เหมือน
พัดเป็นไงบ้าง
ชุดไอ้ใบน่ารักว่ะ
เอาสีแดงก่อนน่ารักไหม
พี่ดูชุดไอ้ใบดิคู่เลย
หมายถึง
น่ารักไหม
หมายถึงอันนี้
สีสีเขียวเดียวเลย
อันนี้
เมื่อกี้คือเราจัดต้น Christmas เรียบร้อยแล้ว
ใช่
เดี๋ยวกิจกรรมมันจะค่อยๆมาเรื่อยๆแต่ตอนเนี้ยก่อนที่เราจะทำกิจกรรมได้เราต้อง
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวแล้ววันนี้มีเดี๋ยวดูวันนี้มีอะไรกินเฮ้ยแต่มันมีเนื้อย่างนะน่ากินมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นที่เราถ่ายมาให้ดู อันนี้พี่แม็กเองเลยหรือเปล่าครับผม
จะแรงนิดนึงติดแรงนิดนึงแต่เดี๋ยวมันจะสุกเพิ่มอีกนิดหน่อยงั้นเดี๋ยวผมแบ่งสองส่วนให้ให้สุกขึ้นอีกนิดนึงด้วย น้ำมันเนื้อที่
พัด พัด ขึ้นไอจีปะต้องขึ้นแล้วแหละไอ้เหี้ยเพื่อนกูอุ้ย
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ชุด Mascot กัน เป็นแบบนี่เราจะใส่เป็นต้น Christmas
วันนี้มีสามชุด เดี๋ยวทุกคนรอดูนะว่ามันจะตลกแค่ไหน รอดูรอดูรอดู
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
รอดูมันตลกว่าทุกคนเดี๋ยวไปรอคลิปดูนะ
อันนี้มองเห็นปะอันนี้มองเห็นปะเดินเดินมาเดินมาข้างหน้าหน่อยดิไหนหันหลังหันหลัง ไม่หันหลัง ไม่หันหลังอ้าวแล้วอันนี้รูดสิบยัง
รู้ยัง
อ๋ออันนี้รูปแล้วเอ้ยนี่ไงมันกำลังจะพองมันกำลังจะพอง เฮ้ยอารุณไหลยังเอ้ยนิจามันพองแล้ว แล้วแรงกว่านี้ แรงกว่านี้ อ๋อ อันนี้คือไม่ปิดหัวเหรอ
ซานต้าอีกตัวเร็ว
อันนี้ไม่
ๆอ๋อต้องโดดให้มันพอง
เออไม่เข้าด้วย
ไอ้เพชรมึงไปประเทศไหนมึงวะ
ไม่เห็น
เอาแล้วทำไมมันยุบแล้ววะ
ทุกคนโคตรร้อน
เอาข้างในมีพัดลมไม่ใช่หรอ
มันมันมันโอ้โหมันไม่ช่วยเว้ยลองมาใส่ลองมาใส่
อารสอันนี้ตัวอะไร
ซานมีซานต้า
ซานต้าอุ้ยซานต้า
เฮ้ย ไปยืนเรียงกันสามคนดิ
ตลกอ่ะ
เฮ้ยโคตรน่ารักเลย มองกล้องใหม่มองกล้องอีกที
มีเอ้ยมีเอ้ยเอ้ยสามตัวมีคนต่อคิวอยู่
เร็วเร็วเด็กเรียกเราไปเร็ว
นี่ทุกคน อันนี้คือเกมที่มีห้าร้อยกล่องห้าร้อยป่ะ
ไม่รอบแรกรอบแรก
แล้วคนนี้เป็นคนเตรียมได้ห้าร้อยได้ห้าร้อยกล่องเราได้มาแล้ว
เออ แต่มันมีอะไรบ้าง
ใส่ไอจีกูด้วย แล้วบอกยอด follow subscribe มึงเยอะอะ
ดูสิมันมีอะไรบ้าง นี่ที่ที่ใส่บนหัว แล้วก็มีคำ
อันเนี้ยก็คือคำใช่ปะ
ใช่
อ๋อ อันนี้เขาแบบให้เป็นที่คาดผม
ที่ที่คาดหัวแล้วอันนี้คือคะแนนที่
อันนี้คือแต้มนี่ไงคิว
แต้ม ถ้าคิวได้ก็ได้คะแนนมากกว่าปกติ
บวกหนึ่ง
เออ
อันเนี้ย
ก็เล่นเหมือนใน YouTube อ่ะ ก็ไปดูที่
อ่า
ใช่
เทพลีลา
เออ
ก็เนี้ย
อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่เราซื้อเพิ่ม
อันเนี้ย
เออมันคือคำศัพท์หมดปาร์ตี้
หมวดปาร์ตี้
ใช่ ปกติมันจะเป็นหมวด หมวดอะไรไม่รู้อ่ะ หมวดคำทั่วไป
ไปเปล่าเล่น
มาเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูเลย
เอาโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า อ่าดูดู
ไอติมที่อร่อยที่สุดคือยี่ห้ออะไร
ไม่แล้วไอติมอะไอติมอะไอติมอะ
ไอติมเออไอติม
ไอติมรสชาติเป็นไง
ไอติมที่อร่อยที่สุดคือยี่ห้ออะไร
MBK
มันมันมันอร่อยอย่าง
ไทย
อ่ะไอมันอร่อย
แป๊บนึง
เฮ้ยตอบตอบก่อนเดี๋ยวตอบก่อน
ไอ้เชี่ยมึงก็ฟังมันก่อนไอ้
เออ
เออทำไมถึงไม่ฟังมัน
อันน่ะ
พี่คิดว่าใช่ อ่ะ
แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มึงเนื้อเมื่อกี้อร่อยปะ
ไม่น่า
อ่ะแล้วเนื้อเมื่อกี้อร่อยปะอร่อยปะ
อร่อย
อร่อย อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย พรุ่งนี้ไปไหนแล้วพรุ่งนี้ไปไหนแล้ว
ฮะ
ตายไหมไปอีกแล้ว
ไม่รู้เลยว่ะเออแต่
จะไปเที่ยวไหม
แล้วมึงจะไปกับใคร
ไปไกนิน
แล้วมึงจะไปกับใคร
ไปไงไป
เนี่ยไปที่เดียวกันนะ
มึงเห็นมึงเห็นไอ้รุ่นครั้งแรกอะรู้สึกไงมึงเห็นมึงเห็นไอ้รุ่นครั้งแรกอะรู้สึกไง
คืออ่ะอันนี้ขอคุยเรื่องเรื่องความรักกันนิดหน่อย
เฮ้ยตอบดีๆนะเว้ย
คุยเรื่องความรักกันนิดหน่อย แบบ
เห็นไอ้รุ่นครั้งแรกรู้สึกไง
ในเมื่อเพื่อนเพชรเห็นเพื่อนอรุณแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครั้งแรก
ตกหลุมรัก
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมึงตอนจะตกหลุมรักมึงมันจะถึงขั้นรักเลยเหรอตอนแรกอะไม่ก็อยากรู้เล่าเล่าให้ฟังเล่าเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
เอ้า เอ้า ไปแล้ว
ฆ่าตัวตายอีกแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยกูรู้
กลับว่าอะไร
ฟัง โอ้ไอ้
ไอเพชร
โง่ ไง
มึงอ่ะ
เอางี้ เวลาศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมึงชอบไปไหน มึงชอบไปไหน มึงชอบไปไหน
ฆ่าตัวตายสามคนเลย
ไอ้นี่จะฆ่ากูไอ้นี่จะฆ่ากูไอ้นี่จะฆ่ากูตายหมดเลย
อะไร
โอ้ แล้วมันเป็นสองคำกูต้องพูดให้ครบด้วยอ่ะ
มึง มึงเก่งเหรออ่ะมึงถามอ่ะถามถาม
เกมไวเกมไว
เก็บไปเก็บไปเอาถามปุ๊บตอบปั๊บดีกว่า
ในในเคป๊อปมึงชอบคนไหน ใครที่มึงชอบ
ไม่รู้จัก
ไอ้เหี้ยคนเลย แล้วดาราไทยมึงชอบใคร
เดี๋ยวตายแล้วดิ
เออชอบ
เออใช่ป่ะ
ในในเคป๊อปมึงชอบคนไหนมึงชอบคนไหน ชอบคนชอบคน
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
อ่ะ
อ้าวมึงเดา
ดาราเคป๊อปชอบคนไหน ใครบ้างวะ
เออเออกูอะตอนแรกอะ
กูกะว่ามันจะพูดแน่นอน
กูอะกะว่า
ตายได้ได้ให้มันตายไป
มึงเอามึงถาม
มึงพูดแล้วเมื่อกี้อะ
ใคร
ใคร
น่าจะอันนั้นนะ
ยังไม่เสร็จ อ๋อมึงใส่เสร็จแล้ว
แม่งไม่ไม่ไม่เขียนข้างหลังนะ
อืมมันน่าจะแยกนะ
ถ้าถ้าตรงนี้
อะไรวะไม่รู้แล้ว
นอกจากมันมันจะมีคำซ้ำกันด้วยก็ไปกับปาร์ตี้อ่ะแต่ปาร์ตี้มันจะมีคำหยาบเพิ่มเข้ามา
อะไรนะ
เกมเร็วไหมเกมเร็ว
เร็ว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 
เกมเร็วไหมเกมเร็ว
เร็ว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 
เกมเร็วจริง
สงสัยคนอ่านได้ยังเมื่อกี้
อัดอัดอยู่อัดอยู่
อะโยอะโยอะต่ออะต่อ
เขาชอบชอบใครในเคป๊อปบ้าง
เออ
เฮ้ยหันมาฟัง
เราชอบใครในเคป๊อป
ปิดตา
ไม่ผมผมไม่ใช่เคป๊อปเอาเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
ป๊อป
มึงโทรมาหากูดิกี่โมง
อ่ะแล้วมึงจำเวลาได้ไหมล่ะ
อืม
ทำไมอ่ะ
เมื่อคืนขับรถกลับมา เอางี้เมื่อคืนกูขับรถกลับมาแล้ว
เฮ้ยตอบก่อนเลยตอบก่อน
อะไรนะ
ตอบก่อนทำไมทำไมถึงจำไม่ได้
ก็มันมืดไง คือพอมันมืดเนี่ยเดี๋ยวฟังเรื่องกูนะ
เออ
พอมันมืด แล้วกูขับรถใช่ไหม
เออ
แล้วจังหวะนั้นน่ะ กูขับรถระหว่างทางกูขับมาเรื่อยๆ
นี่เธอเธอรู้เรื่องไหมเนี่ย
นู่น ไม่แล้วฟังก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
แม่งแม่งแม่งแยกกันคิวไอ้เหี้ย
หลับตาหลับตาหลับตา
ว่านอนดีกว่า
ดูบอลมาดิ
เช้าเลยอะ
โอ้โหเฮียแม่ง
ตื่นเช้ามาทำอะไร ตื่นเช้ามาทำอะไร
ฮะ ไลน์หาเธอไง
พันรู้ไหมเนี่ยพันรู้ไหม
รู้รู้ปะ
หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้ว
ไม่อะแล้วถ้าถ้าถ้ามั่นใจว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ก็ลองดู
เออลองพูดไปเลยจะได้รู้ว่าเขา
รู้หรือไม่
เอามั่นใจมั่นใจไหมก็
ไม่ แล้วเธออะรู้หรือไม่รู้เอาจริง
หลายรอบแล้วนะ
ๆอะจะถามดูรู้หรือไม่รู้
อืม
แม่งไอ้บูมเมอร์จะมาดึกแล้วไอ้บ้าเอ้ย
มึงสองคนน่ะ
อ่า
ทำไม
เรียนเรียนจบเราจะต่อโทไหม
ดู
หกปีมันก็
กูไม่รู้อะ
หกปีมันก็เยอะแล้ว
ทำไมอะ
เหนื่อยเพื่อนก็จบกันหมดแล้ว
ไอ้นี่นะ
กูกูไม่รู้ว่ะกูแบบ
ปีเยอะพอเพื่อน
จริงๆหกปีมันก็เหนื่อยแล้ว กูคงไม่
ปีนะหกปีเอง
ต่อหรอกโอเคตอนนี้รอด
ต่อไหมต่อไหม
ต่อ
ต่ออะไร
ต่อจากปอตี แล้วมึงล่ะ ต่อไหม
ต่อ
ต่อจาก
ต่อจากปอตรี
เราเลยซ้ำ
ลูกเธอรู้หรือไม่รู้เรื่องที่เขาคุยกันนะ
หลายรอบแล้วนะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
มันรู้แล้ว
หมดเวลาแล้ว
ถ่ายเลยถ่ายเลย
อะอะเอาเอาใครก่อน
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้เหี้ยเลย
เอาใคร
อย่างนี้ใครรู้ใครรู้บอกก่อนเลย
รู้
โอ้โห แล้วบอก
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้มึงก็บอกไม่รู้ ไม่รู้ใช่ไหม
แต่มันรู้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่รู้
ไม่รู้
ยังไงแจ้งมาทำไมถึงมาช้า
ติดยศมาครับผม
โอ้ย
ต่อไปนี้อย่าถ้าเรียกชื่อกูเฉยๆไม่เรียกนะ
ต้องต้องต้องเรียกว่าอะไร
เรียกหมวดบูม
เอ๊ะนะ
มีมีตำแหน่งปะ
ไม่มี แม่งนอนมาทั้งทางแม่งพลังงานเยอะแน่นอน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปจับฉลากกันแล้วทุกคน
นี่คือ Highlight ของงานวันนี้
ตึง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 ตีมสีแดง
อย่างที่บอกคือไอ้ไบร์ทธีมสีอะไรนะ
ไปเอาอะไรมาจับอะ
ครับทีมสีแดงครับ
เอาอะไรมาจับอะ
ยังรอดู
อ่ามาดูดีกว่าว่าวันนี้
ว่าจะเป็นยังไง
ไอ้ไอ้ไอ้เพชรช่วยหน่อยหนัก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 โอ๊ยมันหนักจริงมันหนักโอ๊ยโอ๊ยไอ้เธอเฮ้ยช่วยหน่อยทีเดียวเออเอา
เขาบอกว่าเอา CQK มาจับเพราะว่าเพื่อนชอบกิน
อ่า โน
เออ
เฮ้ยอันนี้กล้องใหญ่ของใครวะ
ของไอ้บูม หลอก หลอกแน่ๆ
ในนี้คือหมาล่า
โอ้โห ใครอยากได้กูเอากู
ไม่ลองดมถุงอาจจะมีกินอยู่
ยังไงอ่ะ
เนี่ยก็เลือกเบอร์เลยเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหนก็เอาเบอร์นั้นแม่เอาเลขอะไร แม่แม่ศูนย์ศูนย์ไปนะ
เอ้า
รางวัลใหญ่
รางวัล
รางวัลใหญ่ใช่ไหมเอา
ศูนย์ศูนย์กับเก้าเก้า
ฉลากอีกแก๊งหนึ่งสวัสดีครับ
ยังไงตอนนี้
อันนี้คือหมายเลขของพัด พัดคือหมายเลขเก้าคือถ้าใครจัดได้เก้าเนี่ยคือได้ของพัด
ใช่ แต่ว่า
ซึ่งเป็นผู้โชคดีมาก
แม่ใบเขามีรางวัลพิเศษให้ด้วยเป็นเงิน
ใช่ก็คือจะเป็นเลขศูนย์ศูนย์กับเก้าเก้า
อ่ะสี่คนสี่คนมาจับพร้อมกันสี่คนที่เหลืออยู่
แม่ครับ จะทำให้ได้ครับ
เข้าไม่ได้หรอแฟน
แม่
เข้าไปเถอะ
โหกูไม่ได้ของแม่แน่เลย
ไอ้เชียกูไม่ได้แน่เลย
เดี๋ยวรอหนึ่งรอหนึ่งรอหนึ่งจะเปิดพร้อมกันหรือเปิดทีละคน
เปิด เปิดพร้อมกัน เปิดพร้อมกัน ใครจะได้
อ่านะอันนี้
แบบไม่
คนที่ส่งเสียงดีใจคือของเลขเก้าเก้า
ครับผมเก้าเก้าครับผม
นั่นน่ะ
ก็บอกแล้วขอบคุณไปแล้ว
เอากูได้ของเธอ
อ้าวกูได้ของตัวเอง
เอาไม่ได้ดิ
อ้าวโมคะโมคะโมคะ
แลกกันเองสิ
มันแลกมันแลกไม่ได้
ไม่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 โทษนะ แต่ถ้าอย่างนั้นอะแล้วมันจะทำยังไงให้ได้ มันจะทำยังไงให้ได้มึงลองคิดดิ
มีวิธีเดียวที่ทำได้
ก็กูไม่ได้เก้าเก้าหรอกแค่นั้นแหละ
นี่นี่อย่างงี้อย่างงี้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เพชรเอาของสองคนตรงนี้ เดี๋ยวกูเอาสองคนนี้แล้วเอานี่ให้ให้หนึ่งคนมันจะได้จบ
ก็จะได้จบ
เออโอเค จบ เอาคุ้มเลยนะ
ไอ้ทำมือสั่นด้วยดิทำมือสั่นเออ
โอ้ยไม่อยากได้ของนินจา
มีประโยชน์สิบหก
อ่ะกูได้ของพัดกูได้ของพัด
ได้ของพันก็ไม่ได้ทำไมกูต้องได้ของนินจาด้วย
แล้วพัดได้ของใครอ่ะ ได้ของเพชรผัดเจอกูได้ของบูม
โอเค บอกแล้วเนี่ยเนี่ยพี่หมาล่า
เอาจริง ๆ นะ ไอ้ไบร์ทอะเคยพูดสิ่งนี้ออกมาแล้ว
ใช่ ตอนที่แบบคอกัน
เราทายกัน
ให้เอาจริงๆนะ ให้ไบร์ทดูแค่หูอะหูถุงอะแล้วไบร์ทก็บอกว่า อันนี้ไง
หรอ
แกะเลย
แกะเลยฉีกเลย
ร้อนว่ะ
มึงดูกูฉีก
แล้วมึงใส่เสื้อทำไม
ไม่ใจอ่ะ
อันนี้รู้เลย
มันเริ่มหนาวไงแล้วใส่เสื้อ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
แบบนี้ด้วย
ดูแลว
อะไรครับ
อามี่อามี่
เฮ้ย ทำไมมีแต่ของดี
ไม่ได้เข้าของอ่าสีแดง
ตามนั้นครับ
ให้เซ็นทรัลอะแพ็คไอ้ห่อกระดาษให้อะ
เอางี้ไม่พูดเยอะ
ห่อไม่ได้นะ
โอ้โหไม่ได้ด้วยทำไม
มันใหญ่
ใหญ่เกิน
ไอ้เกียโต๊ะพับปะเนี่ย
นี่กูห่อเอง
มึงเอาพัดลม
ใช้ลังจากบ้านมาด้วยประเด็นอะ
ไอ้นั่นถือพัดลม
โอ๊ อะไรอะอะไรอะอะไรอะคืออะไรอะคืออะไรวะ รางวัลใหญ่จริงรางวัลใหญ่จริง คืออะไรวะ
รถไอ้นี่เหรอ รถเหรอ
อะไรวะ
รถเข็น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเดินอย่าเดินอย่าเดิน
เฮ้ย รถเข็นใส่ของ
แม่ เฮ้ยแม่กูชอบนะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อนี่มึง
เฮ้ย
อ๋อมึงกะว่าอีกสองปีกูรับปริญญาแล้ว
เฮ้ยทำไมนานจังอะไม่ใช่กะอะไรหรอก
เออ
กูจับคอแล้วมั้งตอนนั้นอะ
มันสีแดงไอ้นี้จะถอดทำไมอะไอ้เหี้ยเขาใส่อยู่นี้มันก็ดึงขึ้นมาดี
อ๋อยังไงไหนไหนต่อดิ
จำอยู่
มันก็มีประโยชน์
เออ
ไม่กูว่าอันเนี้ยมันไม่มีอะไรแต่ถ้าสมมติวันเนี้ยมึงหยิบอะไรกลับจากนี้ไปอะก็มีประโยชน์แล้ว
เช่นตัว
เออ
เบอร์แรกนะ
หาคนออกใช่ไหมอ้าวตัวเองเหรอ
พี่โบ
พ่อค่ะคนออกเหรอ
อันนี้คือหาหาคนออก
อันนี้คือ อันนี้คือเรากำลังหาคนออกที่จะไม่ได้แจ็คพอตใหญ่กันอยู่นะคะ
ไม่เป็นไร แต่เขาเรียกอย่างนี้คือ
คือคนที่ได้ฮะ
เธอเรียกอะไรนะ
เก้า
ถ้าเก้าออก
นินจาอยากจับได้ไหม
ออก ออกออกคนนี้ออกเหลือสองคนว่ะเจ็ดสิบเก้าครับ
ยัง
และคนที่ออกคนถัดไป ขอแสดงความเสียใจกับคุณนาน่าครับ เฮ้ยแป๊บนึงนะ
เอ้ยเรื่องอะไร
เอ็ดออก
โอ้ยได้ไปแล้ว
เออ ได้ไปแล้ว
เปลี่ยนใจครึ่งหนึ่งไหมครับเขายังไม่ได้เนาะ
คนถัดไปที่ต้องออกนะครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ
ใครอะพี่เหรอ
บอก
เลขอะไรอะ
ไอ้แต่ใบบอกแล้วว่าถ้าใบได้
ไม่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 เกี่ยวกับวันนี้
อ๋อ โอเค เอ้ามึงออกเลย
เมื่อกี้จะตกลงกันว่า
เฮ้ยเหลือใครบ้างอะเหลือใครบ้าง เหลือเฟย์เหลือไอ้รุธ
เหลือพัด
นะนะ
พัดด้วยพัดด้วย
เหลือนาน่าใคร
หัดไปสู้มาให้ได้
มามาใส่ให้
ใครเบอร์ห้า
อ้าวออกมาแล้วเหลือพันเดียว
ทิ้งโทรศัพท์ก่อนได้ปะ
คนถัดไปที่ออกครับ
แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์กลัวมัน
เบอร์เก้าครับ
ไอ้พัด
โอ้
เหลือกี่คนอะเฮ้ยยังต้องเหลือสอง
แป๊บนึง
เอันนี้ขอแป๊บนึง
อะ
ตอนนี้เหลือกี่คน
เหลือสามคนครับ
อ่า แล้วยังไงต่อ
คนนี้ออกก็คือจะเหลือสองคนท้าย
อ่า แล้ว อ่ะอันนี้ก่อนเลขอะไร
เอางี้สามคนมายืนด้านหน้า
เฮ้ย ใครใครใคร
เหลือใครสามคน จับมือหน่อยไหมครับ จับมือหน่อยไหมจับมือหน่อยไหม
ใครจะได้รางวัล
คนที่ออกคนแรก
ที่ออกคนแรกคือสี่สิบสามเอาแม่ดิ
นี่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 เอางี้ เดี๋ยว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 เอาเอาจับออกหรือจับได้
จับได้
จับได้
จับได้นะ
จับได้
อันนี้ อันนี้คือได้นะ
จับได้
อันนี้ได้เดี๋ยวจับ อันนี้ได้นะ
แม่
คนนี้คือได้นะ
ให้แม่อ่านเลขให้แม่อ่านเลข
เอาแม่แม่อยากดูก่อนไหมเอาแม่เอาแม่ดูเลขนะแม่เงียบนะโอเคโอเคแม่เงียบนะแม่คนนี้คือคุณไม่ได้นะ
ไหนขอดูขอดูที่ไม่ได้หน่อยครับ
อันนี้คือคนที่ไม่ได้นะ โอเค
อ่า คนที่ได้วันนี้ได้แก่ครับ
จับมือจับมือจับมือไอ้ไผ่ได้เลย
เฮ้ยผมขอถามหน่อยถ้าได้สองพันจะทำอะไร
สัมภาษณ์ครับ
ให้เมียหมดเลย
โอ้ยเก็บดีครับ เก็บเก็บอ่าพี่ได้สองพันอะไรเลยครับ ไม่รู้ให้มันได้ครับ ให้มันได้ก่อน
อ่า ในวันนี้
พี่ได้สองพันได้แก
เฮ้ย ขอ ขอแบบ ขอแบบมวย มวย
สองพันวันนี้ได้แก
กะ
อ่าตรงนี้ อ่ามา
อ่าถ่ายรูปด้วยครับ
ไว้ให้เห็นว่าสองพันดีเดินหรอ นี่
เอ้ยนี่เอ้ยไม่รวมไม่รวม
เรียบร้อยครับ
และอารุธใจดีมากวันนี้ทหารเข้า
เอ๊
คืออะไรอะ มันคืออะไรอะ นี่นะครับ
โกหกหรือเปล่าเอาแล้วกูล่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับผม
ร้านนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีที่สุดแล้ว ในกรุงเทพ
อุ้ยเย้สาม
ตอนนี้นะคะเราก็แลกของขวัญจับฉลากกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็เป็นวันเป็นอีกหนึ่งวันที่รู้สึกแบบอบอุ่นหัวใจ
เย้ ใช่
<laughs> แบบว่าขอบคุณเพื่อนๆที่แบบมารวมตัวกันแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบมาตลอดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เลยอยากบอกทุกคนว่า Happy
Merry Christmas ก่อนเอาไหมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
Merry Christmas and Happy New Year นะคะทุกคนก็ขอให้ปี
Merry Christmas and Happy New Year ครับ
2024 เป็นปีที่ดีของทุกคน แล้วก็เอ่อสำหรับเทุกคนที่ติดตามช่องเล็กๆของพันมาตลอด <laughs> ก็อยากจะขอบคุณนะคะ แล้วก็จะทำแบบคลิป
ไปเรื่อย
คลิปดีๆออกมาให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ
เออ
ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ แล้วก็ขอให้เอ่อสมหวังกันทุกคนไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามสุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เออ